สวัสดีค่ะ พบกับเม้งแดงชาแนลเนาะค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้พามาตามล่าหาเห็ดปวกเนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่า <laughs> มาพ้อแบบ โอ้ย แบบอย่างเสียใจเลยค่ะ แต่กะโชคดีค่ะที่พ้อเนาะค่ะพี่น้องคะ นี่ค่ะ
ย่างจนเมื่อยครับผม
ย่างจนวินค่ะพี่น้อง
ครับผม สวัสดีครับ มาแล้วพี่น้องครับ นี่พี่น้อง
พ้อแบบโรยๆ ล่าๆ
มาแบบ เกือบหมดอายุแล้วพี่น้อง
หมดอายุขัยแล้วเนี่ย
เนียนครับ ดึงเลย มาพี่น้องงัด ทั้งดึงทั้งงัดแล้วครับ
จะอีหยังดอกจัน
ดอกไง ดอกบ่น่ามาจ่าเลย
โอ้ย
เมื่อวานบ่ได้เข้ามาจุดนี้เนาะพี่น้อง
เมื่อวานบ่ได้เข้ามา
เข้ามาบ่ถึงครับ บ่แม่นบ่ถึงแหม
บ่ได้เข้า
ตะเลิด
เบิ่ง
อยู่เลาะทางพี่น้อง
กำลังงาม มันนี่เสียทิ้งซื่อๆ
แม่นครับ มาพี่น้องทั้งพี่ครับ นี่สิได้บ่ได้ เอ้ย นี่ครับ
เอาได้บ่ล่ะนี่
เอาได้บ่ครับ ดึงขึ้นเลย
ดึง
แม่น
ดึงบ่ได้
ดึงบ่ได้บ่ ขายาว
ขายาว เออ ขาเพิ่นยังโอเคอยู่
แต่ถือว่าหมานครับพี่น้อง
ก็ถือว่าหมานอยู่เนาะ
แม่น ถือว่า
ที่มาพ้อเพิ่น
โอเคอยู่ครับ
นี่ค่ะ ดอกยังแข็งอยู่
แม่นครับ มาพี่น้อง ตามมาเรื่อยๆครับ แต่เน่าทิ้งหลายพี่น้อง โอ้ย ออกมาเรื่อยๆอยู่พี่น้อง โรยรา
เลยได้นี่
แม่นครับ
บ่แม่นหมู่น้อยๆเลยแหละ
เสียทิ้งหลายคนดอกหนึ่งเด้อ เห็นบ่
เห็นอยู่จ้ะ เอาเท่าที่เอาได้ โอ้ย นี่ก็ดึงบ่ได้
หลุด 600 หมดแล้วครับนี่
โอ้ย หมด
หมด
หมดขึ้น
อยู่ไกลหมดเนาะ มันเลยหมดกัดก่อนเนาะ
แต่เสียดาย
เอางัดมา ไม่น่ามาช้าเลย
ไปทางพุ้นอีกจ้ะ
มาช้าแต่ก็มาเห็นอยู่ครับ เกือบบ่ได้ เอาเกือบบ่ได้ครับ
เอาบ่ได้
เนียน ตัวใดก็ได้ ตัวบ่ได้ก็ปล่อยทิ้งไว้ครับ
ขาแข็งอยู่
ขาแข็งขาใช้ได้อยู่พี่น้อง ตัวนี้คือสิบ่ได้วะ ได้บ่
ได้อยู่จ้ะตัวนี้
บ่เห็นดอกพี่น้อง บังใบไม้ครับ เก็บออกมาครับ
ยังไงพี่น้องเอ้ย
น่าเสียดาย
เหลือใจบ่จ้านะ เสียดายเนาะ อันนี้ก็เสียทิ้งนี่ เสียทิ้งหมดเลยนี่
แม่นครับ
บ่ได้
พี่น้องงัดครับ
เอาบ่ขึ้น
โอ้ ตัวนี้ ดอกนี้ ขออนุญาตครับ
เสียทิ้ง
งัดครับ ขาใหญ่ เบิ่งพี่น้อง ขายาวๆครับ
มาใส่
หมู่นี้ถือว่าโอเคอยู่พี่น้อง ไปครับ นี่พี่น้อง โอ้ย เกือบล้ม นี่ครับ
อยู่นี่เด้
พออยู่นี่กำลังงามเลยพี่น้อง เสีย ถ้าแม่นเมื่อวานเขามานี่ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง
เมื่อวานก็บ่ได้เขา โอ้ย เบิ่งขา
ขาใหญ่ๆ ยาวๆ สุดยอดครับ ไป เดี๋ยวเปิดหาแถวนี้ก็ครับ ไปเบิ่ง ดอกใหญ่ ดอกงามครับผม ไป ดอกใหญ่ๆครับ
ใหญ่จ้ะ
นี่ก็แม่นเด้อครับ
เบิ่งขา พี่น้อง โอ้โห ดอกนี้สิใส่กะต่าหนูแดงได้บ่นี่
ดอก
เบิ่งกะ
จัมโบ้ จัมโบ้ เอ้ย ใหญ่ครับพี่น้อง มาทางพี่ครับ เดี๋ยวให้มาพี่ก่อน
โอ้ย ระวังของ
จะตายเหีย นี่ครับพี่น้องครับ โอ้ย ออกหน่อยโพดพี่น้อง ดอกใหญ่ครับ เบิ่งพี่น้องครับ
มาสิเปิดให้เบิ่ง นี่จ้ะ มันเป็นจังใดดอกนี่
หมดเนาะ หมดฮึด หัวเพิ่นแทะก็บ่ฮู้ครับ เอ้า งัดเลยครับ ขาบ่ต้องพูดถึงครับ
แม่นเด้อ ขา โอ้ย
ยาวเฟื้อยครับ
ยาวพี่น้อง
กล่อง
สุดกล่องเลยอะ เดี๋ยว ขานี่ ขานี่ อันนี้
ฮาก
ฮากไม้มันผ่ากลาง
ฮากไม้ครับ
เดี๋ยว คือกัน
นี่ครับ สุดหน้ากล่องเลยครับ
สุดเลยอ่ะพี่น้อง เอาจ๋า นี่อันหนึ่งเด้อ
อันหนึ่งครับ
อือหือ
หักใหม่ครับโอ้ขาใหญ่
อือหือ
งามพี่น้องป๊าดื
อ ม เนี่ย
ขาใหญ่
ยา
ยาวๆครับ
อืม
งามๆพี่น้อง โอเคครับ ไป คิดว่าสิบ่หมานแล้วพี่น้องมื้อนี้
ยางตลอดตลอด
ย่างเกือบสุดป่า ไป หากันต่อพี่น้องลุยต่อเลยพี่น้องหมานแล้วครับ ไปเบิ่ง นี่ครับเอาใส่จังไดล่ะบัดนี้พี่น้อง
สุดกะตา
เอา
พี่น้องมันสุดกะตาข่อยจะใส่จังไดนี่
สุดขา
เบิ่งขามันยาวกว่ากะตาข่อย
เอา ไปสี่ละพี่น้อง ไปครับ
โอ้ยเนาะ
เอาพี่น้องครับปวกตาบครับ ปื้อขาเบิ่งขาเด้อพี่น้อง สุดบ่
อืม อื
โอ้โห
มพอ ตุปู
กลมบุญลูด
ก้มแห้ง
ดอกใหญ่ๆพี่น้องไปครับ อีกดอกครับผมปวกตาบครับ
นี่ นี่นี่อีกแม่น
อู้กำลังโผล่กับมีพี่น้อง
อืม
สองดอกเลยบนนี้ครับเอ้ย
อืม ขา
เบิ่งขาพี่น้อง
อืม อืม อืม
สามดอกครับ สามดอกกลมๆครับ
สาม
ไป นี่ไงพี่น้อง มาพี่น้องครับ พอหมูนี่หน่อยพี่น้อง หมูละสองดอกสามดอกครับ หลายหมูอยู่เต็ม เน่า เสียที่มดครับ
เสียทิ้งหมด
เนียน
พอเฮ็ดที่แบบ
พอเฮ็ดมัน น่าสิออก มาหลายมือแล้วพี่น้อง
อืม
เปื่อยถิ่มมดเลย
หาเฮ็ด
บ่อนละได้พอนละสองสามดอกครับ ขาเอาเงา
ขานี่ยาวแฮง
ไป พี่น้อง มาครับ มาตามมาเกือบเสียแล้วพี่น้องครับ โอ้ลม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  โอ้ตอนนั้นขาด ตัวนี้ได้บัว เรานี่ครับพอแต่ยังสีครับใส่ว่าได้ เดี๋ยวนี้เห็นหลายหมูอยู่พี่น้องเน่าเสียหมดครับ
นี่นะเรา
เนียน สีครับ
เดือนเดียว
โอ้ขาตัวนี้ขาแฟดบ่
โอ้ขา บ่เฟนแหละ
เอาครับงัดเลย
เดี๋ยวก่อนนะ
ปาด
อือหือ ขา
นี่ครับ พ้อหลายหมู่อยู่ เอาบ่ได้ครับ แบบนี้หลายครับ ไป หาต่อพี่น้อง ไปต่อเลยครับ
ค่ะ หมานอยู่เด้อค่ะพี่น้องคะ ย่างจนหลาจนลอยนี่ค่ะ ได้เต็มตาอยู่ค่ะ มีแต่เห็ดขายาวๆเนาะ แบบมันก็คือว่าล่ะค่ะ เห็ดมันบานด้นละเนาะ มันเริ่มสิโรยราแล้ว แต่ว่าดอกก็งามอยู่ค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้หนูแดงก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วเข้าไปรับชมคลิปหนูแดงกับบ่าวเหม่งเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม
ติดตามมื้ออื่นว่าจะไปป่าใดอีกบัดนี้
เห็ดเริ่มโรยราเนาะพี่น้อง เฒ่าแน่ละ
เฒ่าแน่แล้ว
ครับ ผลงานมื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่ครับ
ไปป่าใดอีกยังพันรู้เลย
มื้ออื่นบ่ฮู้ว่าสิเข้าป่าใดครับ รอลุ้นรอชมกันครับ พรุ่งนี้เจอกันใหม่ เจอกันใหม่
รัว
<laughs> หมัวแล้ว ครับผม สวัสดีครับ ไปครับ กลับบ้านกันครับ